ยินดีต้อนรับคณะกรรมการเข้าสู่การประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับสามดาวของโรงเรียนบ้านโนนสว่างท่ากระบือ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตห้า โรงเรียนบ้านโนนสว่างท่ากระบือเป็นโรงเรียนขนาดกลางสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตห้าตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่งตำบลภูผาม่านอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นเปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสองถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คนมีข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบห้า คนโดยมีนางพัชรินทร์ ปุตันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนสว่างท่ากระบือ ผลการดำเนินงานของโรงเรียนตามเกณฑ์การประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับสามดาวจำนวนสี่ด้านซึ่งจะขอเสนอแต่ละด้านให้ท่านได้ทราบดังต่อไปนี้ ด้านที่หนึ่งด้านโรงเรียนโรงเรียนบ้านโนนสว่างท่ากระบือจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมสะอาดร่มรื่นสวยงามมีมาตรการรักษาความปลอดภัยมีการจัดสถานที่ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมปลูกฝังด้านคุณธรรม เป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อการปลูกฝังคุณธรรมของนักเรียนได้จัดทำแผนพัฒนาคุณธรรมแผนปฏิบัติการประจำปี และบรรจุโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมค่านิยมที่พึงประสงค์ลงในแผนปฏิบัติการโดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ใฝ่หาความรู้มุ่งศึกษาเล่าเรียนทั้งทางตรงและทางอ้อมรักษาวัฒนธรรมประเพณีไทยมีความเข้มแข็งทั้งทางร่างกายและจิตใจคำนึงถึงผลประโยชน์ของส่วนรวมและของชาติมากกว่าผลประโยชน์ของตนเองโรงเรียนบ้านโนนสว่างท่ากระบือได้ดำเนินการค้นหาปัญหาและสาเหตุกำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกและคุณธรรมในการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ผู้บริหารครูบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนสามประการคือความซื่อสัตย์ความรับผิดชอบและความพอเพียง โดยมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารด้านคุณธรรมผ่านช่องทางต่างๆอย่างต่อเนื่องเช่นช่องทาง เฟซบุ๊ก แฟนเพจของโรงเรียนและมีการสร้างเครือข่ายทั้งภายในโรงเรียนและระหว่างโรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายอย่างโรงเรียนบ้านนาน้ำซำรวมถึงสร้างเครือข่ายกับองค์กรทางศาสนาในชุมชน โรงเรียนบ้านโนนสว่างท่ากระบือได้รับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสจากหน่วยงานของรัฐ ได้รับการยอมรับและยกย่องเชิดชูเกียรติ ผ่านการประเมินรับรองคุณภาพและยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับหนึ่งดาวและระดับสองดาว ด้านที่สอง ด้านผู้บริหาร นางพัชรินกุตัน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนสว่างท่ากระบือ มีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ กรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยได้ขับเคลื่อนบริหารงาน กำกับติดตามผลงาน ด้านการดำเนินงาน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีกระบวนการติดตาม ดำเนินงาน ผลการปฏิบัติงาน และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณธรรม เป็นไปตามคู่มือ แนวทางปฏิบัติโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ได้รับความพึงพอใจจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ทั้งบุคลากร ผู้ปกครองนักเรียน และชุมชน เป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน และครองงาน ด้านที่สาม ด้านครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านโนนสว่างท่ากระบือทุกคน มีความรู้ ความเข้าใจด้านคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีการบูรณาการ คุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เชื่อมโยงสู่เนื้อหาสาระในรายวิชาที่สอน รวมทั้งการปฏิบัติจริง ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น การทำงานกลุ่ม การทำโครงงาน การศึกษาค้นคว้าตามความสนใจ การมีส่วนร่วมในการลงมือปฏิบัติจริง ผ่านโครงการกิจกรรมเสริมหลักสูตรต่างๆของโรงเรียน มีการสร้างเครือข่าย ครูภายในโรงเรียน และครูโรงเรียนอื่นๆ ครูมีความสามารถในการเป็นวิทยากร ให้ความรู้ด้านคุณธรรม ครูมีความประพฤติ ปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติจากภายในโรงเรียนและภายนอก ดังนี้ หนึ่ง รางวัลผู้วิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการจัดการเรียนการสอน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับประเทศ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง รางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านครูผู้สอน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม รางวัลคุรุชน คนคุณธรรม ด้านครูผู้สอน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สี่ รางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านครูผู้สอน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้า รางวัลครุชน คนคุณธรรม ด้านครูผู้สอน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านที่สี่ ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านโนนสว่างท่ากระบือ มีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ นักเรียนมีการพัฒนาตนเอง ตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน ที่มุ่งเน้นด้านความซื่อสัตย์ ความรับผิดชอบ และความพอเพียง โดยลงมือปฏิบัติกิจกรรมต่างๆได้ดีขึ้น โดยไม่ต้องออกคำสั่ง นักเรียนโรงเรียนบ้านโนนสว่างท่ากระบือ มีคุณธรรมที่พึงประสงค์ ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ และสามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านโนนสว่างท่ากระบือ มีความมุ่งมั่น มุ่งหวังที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้เป็นโรงเรียนคุณธรรมที่สมบูรณ์ พร้อมเป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรม นำความรู้ เสริมสร้างนักเรียน บุคลากร และชุมชน ให้เป็นบุคคลที่ดีที่ประเทศชาติต้องการ สวัสดีค่ะ